คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับราเฟียสต้านะเป็นค่ายพัมติกเอ้ยไม่ใช่พัมติกเพย์ดิค่ายดีรัก777นะท่านผู้ชมนะสำหรับเกมนี้เป็นของ Relax Gaming นะน่าจะใช่นะท่านผู้ชมครับ แล้วมาดูด้านในสำหรับกฎระเบียบเกมกันดีกว่าตารางจ่ายนะมีสัญลักษณ์สูง4ตัวสัญลักษณ์ต่ำ4ตัวนะกระทิงนี้จ่ายเยอะที่สุดนะท่านผู้ชมครับ และรูปแบบสัญลักษณ์ Y มีอยู่4แบบครับเป็น tomato รูปแบบใหญ่แล้วก็แบบ tomato แตกนะแล้วก็ Y ตัวเล็กแล้วก็ Y ม้าตัวใหญ่นะคูณ8นะ ก็ตามนั้นนะท่านผู้ชมครับสำหรับตัว free spin สำหรับเกมนี้มีอยู่4แบบนะ แบบแรกมาดูกันแบบแรกเป็นดอกกุหลาบนะท่านผู้ชมครับแบบที่2เป็น มะเขือเทศนะท่านผู้ชมครับแบบที่3ก็เป็นกระทิงในรูปแบบกระทิงนะก็วายลงมาเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนอะไรนะ Kraken Release the Kraken นะท่านผู้ชมครับแล้วก็รูปแบบที่4เป็นรูปแบบ วายแถวนะท่านผู้ชมเป็นรูปแบบม้านะเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับตัวรูปแบบเกม โอ้อันนี้เป็นทัวร์อะไรอะทัวร์ Gamble Feature ทัวร์นะท่านผู้ชม มอบคุณสมบัติ feature สุ่มด้วยโอ้เจ๋งครับสำหรับตัวรถนะถ้ารถมาเสร็จปุ๊บน่าจะเป็นสุ่ม3ตัวนี้นะท่านผู้ชมครับนะแซนจอน แล้วก็สำหรับ buy feature ก็มีซื้อให้ซื้อ feature กันด้วยนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ playline เกมนี้40 playline ครับเดี๋ยวดูกันนะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวลองปั่น ดูหน่อยซิว่า เกมนี้เป็นไงครับท่านผู้ชม นะ อันนี้คือ เลือก ปั่นแบบไว อ๋อโอเคอุ้ย67 บาทเลยเหรอ nice ก็เดี๋ยวลองขอปั่นก่อนดูนะท่านผู้ชมครับ105 บาทโอ้วายกับกระทิงมาว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย มันสั่นให้ผมซื้อว่ะ76 บาทครับ โอเค เฮ้ยโบนัสครับ นี่คือรอ3ตัวนี่เข้าเลยฮะท่านผู้ชม nice nice ไหลไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมปั่นปัดเศษกันก่อน200 บาท เดี๋ยวดูกันว่าจะเข้าไหมสำหรับตัวโบนัส3ตัว scatter ของเรากระทิง ลาเฟียสต้า ของค่ายพามาติกเพย์ก็จะเป็น Horse Fiesta นะเป็นม้าแล้วโบนัส โอ้โหโอ้โห โอ้โห ก็คือแล้วแต่รูปแบบโบนัสด้วยนะท่านผู้ชมครับโอ้90 บาทว่ะเดี๋ยวกลับมาก่อน โบนัสถ้าเข้า3ตัวแล้วคือต้องเข้า3นะ รูปแบบแม่งต่างกัน ลึกลับเลยเอาละโอ้โหกระทิง เฮ้ยกระทิงแถว2ครับมาเสียดายครับและอีก3หมุนสุดท้ายเราจะไปซื้อ free spin กันแล้วท่านผู้ชมครับนะ หมดแล้ววะไม่มีเลยว่ะ โอ้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไม่ได้ว่ะไม่ได้แบบนี้ซื้อดีกว่าท่านผู้ชมครับโอ้โหแพงจัง เดี๋ยวลองซื้อที่250ไม้แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม โอเคครับได้ เป็นโชเมโชมานะ เดิมพันไปดิ โอ้โห เดิมพันต่อ โทเมโทเดิมพันต่อกระทิง กระทิงเหอะ กระทิง โอ้โห no win ครับท่านผู้ชมครับนะตามนั้นครับ ซื้อต่อเลยครับ250บาทไม้ที่2อย่างน้อยได้กระทิงมาแล้วว่ะท่านผู้ชมครับ เฉย เริ่มเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะอย่างน้อยละขอ run หน่อยเหอะ6 free spin ครับกระทิงอ่ะดูกันหน่อยครับ มาแล้วครับผมนะ โอ้ไม้แรกผ่านไปไม้ที่2โอ้โห15บาท ไม้ที่3ครับท่านผู้ชมแล้ว โอ้ ยังดี ได้มา110บาทครับซื้อ250นะ โอ้โห125บาทไปแล้วว่ะ สวยไหมไม่สวยเลยว่ะไม่สวยเลยว่ะไม่สวยเลยว่ะเหลือไม้สุดท้ายครับ ไม้นี้ยังไง ไม้สุดท้ายครับท่านผู้ชม กระทิง ว้าว โอ้ ได้มา850บาทแล้วท่านผู้ชม epic win ครับสำหรับตัว กระทิงนะโอ้975บาทครับ nice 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 เดี๋ยวซื้อไปที่200บาทแล้วกัน ซื้อ250บาทว่ะเมื่อกี้ท่านผู้ชมครับเนื้อกำไรหน่อๆเลย650โอ้โหเดิมพันเถอะอย่างงี้โทเมโต้ไปเดิมพันอีกรอบนึงกระทิงไปสวยครับ กระทิงก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวค่อยไปมาแล้วกันเอาล่ะกระทิง ขอกำไร 1,000 ไปแน่นอน ไหลครับรอบนี้ กระทิง5แถว <laughs> ไม่มาว่ะ เฮ้ย โอเค แล้ววายเข้าด้วยครับท่านผู้ชมครับ480บาท ว้าวโอ้ nice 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 ได้มาแล้ว480บาทครับท่านผู้ชมครับแล้วดูไม้นี้ ได้อีกรอบครับ640บาทครับท่านผู้ชมครับ โอ้ไหลเร็วแบบนี้ครับ ไหลเร็วแบบนี้ไม้นี้ สุดท้ายครับไม้สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ไม้สุดท้ายกระทิง จบเป็นที่เรียบร้อยว่ะ 1,152 บาทครับสำหรับซื้อไม้ที่3นะ โอ้โหแจ่มครับแจ่มท่านผู้ชมครับตอนนี้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาปัดเศษ200 บาทแล้วกันก่อนที่จะจากลากันโอ้ได้กำไรแล้วเราหนีหายดีกว่าวะสำหรับเกมแนวนี้นะท่านผู้ชมครับ ซื้อตัดไปที่150 บาทแล้วกันนะ ดูกัน โอเคได้ต่ำสุดด้วยได้ดอกกุหลาบ ได้ดอกกุหลาบก็เพิ่มไปดิเพิ่มไปดิ เพิ่มไปดิและเพิ่มไปดิ แม่งเอ้ยไม่เพิ่มให้ว่ะ จบแล้วจะ no win หรือเปล่าไม่ครับท่านผู้ชมครับกระทิงมาต่อ กุหลาบครับ no win หรือเปล่า no win หรือเปล่า no win หรือเปล่า no win เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเฮ้ยไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับเนะอย่างน้อยเราได้กำไรมา 1,000 บาทนะสำหรับลาฟิสต้านะเกมนี้โอ้เป็นเกมที่เน้นกระทิงจริงๆนะท่านผู้ชมครับนะผมยังไม่รู้รูปแบบสุดท้ายนะสำหรับรูปแบบ ตัวนี่นะ นี่4ดาวนะตัวแซน ของแซน free spin นะน้องม้าเราเนอะม้าสีดำนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ พอเพียงเท่านี้ดีกว่าได้กำไรแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเกมหน้าครับสำหรับค่ายดีลัก 77นะท่านผู้ชมครับก็สำหรับผมต้องอัปเดตให้ก่อนนะท่านผู้ชมครับเนอะของค่ายดีลัก 77 ตอนนี้มีเกมอัปเดตเข้ามาเนอะ co กับค่าย Relax Gaming นะท่านผู้ชม โอ้เกมน่าสนใจเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมครับนะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าลุยกับเกมของค่ายดีลัก 77 ต่อแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับผมนะบ๊ายบายครับท่านผู้ชม